คอยว่ามันบอก ถ้าจะหมดว่าทำได้แล้วก็คอยให้รางวัลแต่ถ้าทำไม่ได้คอยประหารชีวิตจ้ะ ในมั่มพออย่าตกใจตัวนึงโยมันนาอะไรตัวนึงโยมันเกเจิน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  แกมาแกมา เออ เออสวัสดีครับ ชื่ออะไรอ่ะ ชื่อยอดทองครับ อ๋อยอดทอง มากี่คนไหนหมอเนี่ยครับ ผมเป็นหมอ หมอมาข้างหน้าสิ <coughs> นี่เป็นหมอเสน่ห์ครับเป็นหมอเร่ ทำเสน่ห์ได้จำได้ แล้วการทำเสน่ห์นี่เราต้องทำยังไงอ่ะ การจำเน่ห์ให้เจ้า ถ้าต้องการในผู้ยิ่งรักคือต้องหุ้งคือพึ่ง ต้องหุงขี้ผึ้งใช่ ก็ขี้ผึ้งก็มีแต่ว่าต้องหุงเป็นมัน เอาขี้ผึ้งมาหุงให้เป็นมัน มันจึงจะเป็นยอดใช้ได้ โอ้ แล้วมันจะต้องใช้อุปกรณ์มากไหมกับมือพอสมควรกับอุปกรณ์ เช่นเปล่า ตาเตียวหรือปะเนี่ยเปล่าเตียวพันหัวปฏิปทกไปเลยปะนั้น ทำได้ โอ้อย่างนั้นเออครับ เจ็ดที่นี่ก็จะต้องทำปรำพิธี ทำปรำพิธีใช่ครับ จะต้องเอาผ้าขาวเข้ามา มากันไว้เป็นเส้มุมไว้เป็นห้องห้ามเคยเห็นไปจากนอกได้ โอ้อย่างนั้นครับ กำลังจากนั้นก็หม้อก็จะบริกรรมคาถาหุ้งขี้ผึ้งหุ้งน้ำมันลงในพื้นที่ที่ หุ้มในผ้าขาวอันนี้ครับ อ๋อนั่นไง แต่ว่าการที่ว่าจะทำนี่จะต้องมีผู้หญิงไว้หนึ่งคน มีผู้หญิงหนึ่งคนใช่ครับเป็นผู้ช่วยหมอ โอ้ <laughs> ไม่เป็นไร เรื่องผู้หญิงนี่เราหาได้ไอ้ปราบไปเอาเมียมึงมาสิ ไอ้เมียผมเป็นผู้ช่วยหมอ ก็ใช่ ให้เมียของมึงมาเป็นผู้ช่วยของหมอคนเนี้ย อ๋ออันนี้แล้วตั้มมันปลื้มหมอ ใครต้องให้เมียมึงก้าวไปช่วย อุ้งควายอุ้งได้กูนะ ไม่อันทำไม่ได้ต้องมีคนคนยิง แล้วผู้ช่วยหมอ ผู้ช่วยหมอเข้าไปกันเคยบอกมึงแล้วว่าเข้าไปกัน ผู้ช่วยหมออยู่ข้างนอก โอ้ยแก้ว เลยได้กินมึงอย่างกินเด็ดร้วนดิ ใจเย็นๆเนี่ยจ้องให้กูจัดการคนเดียวได้พ้นเลย ผมจะลาดพวกเดียวแก ไปเอาเมียมึงมาเดี๋ยวนี้ครับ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  อืม อืมมาแล้วครับ เออ เออนี่ ต่อเดี๋ยวมึงเข้าไปเป็นผู้ช่วยหมอหน่อย เป็นผู้ช่วยตำเปลือกะ หมอจะเคี่ยวมันเสน่ห์มึงจะต้องเข้าไปช่วยกากาได้กามอยากไรละกามันหมอตอนนี้ เออฉันไปเป็นผู้ช่วยเองกาช่วยกว้าวไฟกว้าวไรกาได้กา เอาเรียบร้อยแล้วหมอนะเราได้จัดแจงคนที่คว้าเตาน้ำมันไว้ท่านเรียบร้อยแล้ว แล้วที่นี่ทำปลือลาวะกันนั้นเราพาเมียข้าไปข้าวไม่ได้ แล้วไหนมันปลือลาวแต่ข้าวไม่ได้ คือในประจำพิธีอันนั้นจะต้องมีผู้หญิงกับหมอเท่านั้นช่วย ในประจำพิธียังผู้หญิงกับหมอเท่านั้นแล้ว แล้วเราอายุน้อย ข้าวข้างในไม่ได้ข้าวไม่ได้ข้างใน แล้วอยู่ข้างนอกได้ไหมอยู่ได้ข้างนอกแต่อย่าชี้กว่าเลยอ่า มึงรู้จักอ่ะกินเลยปรีดนี่ เข้าใจตามนี้ อ้าวมึงอย่าช้าอยู่สิ รีบไปทำเสน่ห์พระนางเจ้าปิ่นสุมาจะได้มาเป็นที่รักของเราเชิญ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 มาทางนี้มาทางนี้มา มึงรู้จักอ่ะกินเปรตนี่ไม่เพื่อกูมั้ง เอาไป นะ เข้าไปช่วยหมอกาการับคำสั่งกาม่อมปอกะ ที่นี่กับผมไปกันไปไหนเรา นะผมเข้าไปช่วยหมอเขาบอกแล้วว่ามึงห้ามเข้าไป อืมไล่วงกันนันเตียน ไม่รู้ไล่โจ้ในหม้อนี้กันแล้ว คราวนี้แหละ กูจะต้องได้นางปิ่นสุมามาเป็นเมียรักของเราแน่นอน ก้ามายองก้ามาก้ามา แก <coughs> อุ้ยอยู่ช่วยมันกันพอดี ต้นอย่าเล่ตาฉันพันนั่นเลยกะ นี่ต้นไม้ฉันนี่ช่วยกว้าวเต่าไฟตรงนี้ใช่ไหมกะเนี่ยกันปลาก้าวก็เรียบร้อยเร็วทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยเร็ว ที่นี่ก็ต่อเดียววันนะ มึงอย่าดัง เพราะว่ากูนี่เป็นหมอพอเป็นหมอตึงที่นี่ก็ เวลาเชิญทำพิธีเทวดามันจะมาเข้าตรง วันนี้เข้าตรงกันเนี่ยนี่ มันต้องเข้าตรงที่นี่เทวดาทำไรต่อเดี๋ยวต้องบริกรรมคาถามึงอยู่เฉยๆมึงอย่าดังมึงอย่าแรงเจ้าเข้าใจไหม แต่ฉันนี่เจ้าเฉยล่ะกะ แม่เอ้ยแม่ก็ให้ความตกไว้นี่กะ เหงาเตรียมตัวดีๆ เริ่มทำพิธี <coughs> อืมตั้งนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เสียงดีกะหมอกะ <coughs> จิบนิ้วกะไว้เท่ากุมภาลีผู้ปกครองทองตีในเกตจักรวาล ท่านทรงอาภรณ์ มาวอนตะการละบันเทิงเรื่องจานจำรานพระเตย เห็นหมอเกี่ยวยาพรหมหน้าหนังเนย ดีอกดีใจหุ่นนั้นพลันมา มาตึงแล้วช่วยนมเอออ่ะ ใจยากะ ช่วยนมจันใจอะครับมึงอย่าเจ้ามึงอย่าดังมึงอย่าดังไม่ใช่กูที่เราช่วยแล้วใครอะกะช่วยอืมอืมแต่กรุงปารีหนูช่วยไม่ใช่กูที่อืม แต่กรุงปารีไหนอะกะนี่ที่มาจงมือกู อืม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 แม่เอ้ยแม่แม่เอ้ยแม่ใจเย็นๆมึงอย่าเจ้าแต่มึงอย่าเจ้าแต่มึงโยเฉยๆจ้ะ นี่อกดีใจวุ่นนั้นปันมามาตึงช่วยนมจืนจมน้ำจ้าก็ย่ำกำก้าว ให้ก้าวตำราบริปุนจันตุจะมาเทวะ แม่เอ้ยแม่จะตายโหงไปดิกะ บิดตัวนุ่มมันอีกาดไก่เปรตนี่ มึงอย่าเรียกไอ้เปรตเรียนเทวดาเนี่ยไม่ใช่กู เราเทวดาองค์ไหนเลยอะกะแต่มันมาคือคือเบลอเบลอมันนี่อะกะ เฉยเย็นเย็นจ้ะ มึงอย่าดังมึงอย่าเจ้าวันตาสมุดปีที่มาจำรัดกูไปคล้องจอมยักษ์นะมึงจะติดร่างกันเลย กะ เออเอาแต่ตึนต่ำไรกับตึนต่ำแต่กะกันนั้น องค์ต่อไป จิบนิ้วกะไว้ไปจวนอะไรผู้มีฤทธิ์ไกลเอ็นหมอเกี่ยวยามาพรมหน้าหนังเนย <coughs> ดีอกดีใจหุ่นนั้นปันมา มาตึงแล้วจูบ <coughs> ให้ <coughs> ไอ้ไอ้จูบจะใส่หยาดังหยาดังไม่ใช่กูจูบที่เล่าแล้วใกล้จูบแล้วล่ะครับไปจวนพระนารายณ์มาจงกูนี่ กูจูบไอ้ปล่อยได้กับปล่อยปล่อยอย่าเจ้าอย่าดังอย่าดัง เห็นหมอเกี่ยวยาพรมหน้าหนังเนยดีอกดีใจคนนั้นปันมามาตึงแล้วจูบ แล้วลูบใบหน้า โปริปุนจันตูจะมางาเทวาตะวะอาย ตายโอ้งเลยกะ ปีที่กำพี่ไรกับมึงอย่าเจ้าแต่กูบอกแล้วไปชวนน่ะไรหนูจูบมึง อืมตำต่อตะกะตำไอ้แดงจัดจัดตะกะฉันได้ไปลาวกะ แล้วจิบนิ้วก็ไว้เต่าปัตตวีฮ่า เต่าปัตตวีเร็วทีนี้ ไรโจ้แล้วกะ หง่าเจ้าตะ สิบนิ้วก็ไว้เต่าปัตตวีปกครองตรงตี ในเกตปัตุธา เอามือกำนม เอามือกำออกช่วยปอกไอ้ยก ได้โจ้แล้วกะได้โจ้แล้วกะ หง่าเจ้าแต่หง่าเจ้าแต่นี่เต่ากลม เต่ากลมเต่าปัตตวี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 อะไรอะกะเต่าปัตตวีอะไรแต่กำอีคนละกะ กูคว้องกันแต่กูคว้อง โอ้ตายอุ้งเนี่ย แม่กูคว้องกะกูคว้องตายอุ้งตายโอ้ยแก้วตีรี เหมือนกับกูไม่เบ่งว่าปรืออุบะ ในตายนูก็คว้องเร็วนูก็คว้องเร็วในตายคนนี้ ให้มันคว้องไปจากกูใจกูนี่ ช่วยกันตะกาปีปราบกาแม่เอ้ยแม่จ่าโตกับหม้ออุบาทแล้วกะแม่จ่า มันเปลือน้องมันเปลือมันเปลือช่วยกันปีปราบเออช่วยกันกะ ช่วยกันกับปันตื้อเนาะ โตกับหม้ออุบาทแล้วกะ นี่หม้ออุบาทตันปือแล้ว หม้อเปรตไรกะ เต้ากลมปาลีมาตึงกระตรงก้าวก็ตึงมาช่วยหนุ่มจันกะฮ่า มาช่วยหนุ่มมึง กะ ไอ้ยะ แล้วโดปลาอีจวนนารายมาตึงก็มาจูบจันกะ แต่ไม่นักเต่าปัตตวีกะจอยกำฮีทีเดียวกะ ไปยะตัวก็หม้อเปรตแล้วไปไปคว้อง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 มันตกปลาอันตีเนี้ยตายแหละพี่เออมากะช่วยกันกะ เลยเจ้ายักษ์ยง ก็ทรงสั่งบัดนี้ไว้เด็ดขาด สั่งข้าทาสบริวารท่านทั้งหลาย ได้ทำพิธี ปลูกเสน่ห์เลมันยาไร เพื่อจะได้เป็นสุมายอดยาใจ ม่อมปอก็หลับม่อมปอก็หลับเอา ทำไมนะบับม่อมปอก็หลับช่วยกันครับช่วยกันครับ เป็นยังไงนายปราบ ยังไม่เสร็จพิธีที่มึงพาเมียก็มาทำไมไม่ใจกับม่อมปอครับ โตกับม่ออุบาทม่อมาดลวดแล้วครับ ทำไม ม่อเปรตนั้นก็โปตึงวัดเต่ากลงปาลีแล้วก็เอามือช่วยงุ่มเมียป้อมครับ พ่อปลายส่วนนารายตึงจูบครับ พ่อสุดท้ายและเต่าปัตตวี นั่นเนี่ย มันคลำอวัยวะเปรตเมียป้อมก็อ้าว ทำไมทำเช่นนั้นโตกับหม้อหลามกแล้วนะครับล้านชีวิตม่อมพอ ล้านชีวิตอย่าวายมัน ช่วยกันนะครับบอกขาช่วยกันค่ะ ไหนเข้ามา เข้ามาหน่อยสิหมอ ตายอยู่นี่อย่าไม่ไม่แก้ว อุบาทไม่เหลือกถีกูเลยเร็ว ให้เขาคล้องไปจ้า ไหนเข้ามาหาเราหน่อยสิ นี่กลับมาแล้ว ได้ตายเลย ไหนเรื่องมันว่ายังไง นี่เมียนายปราบก็มาบอกเราว่าตัวของมึงเองนะ ไปคำนมเขาใช่ไหม ครับอ้าว แล้วไปคำของเขาทำไมอะฮะ ไม่ใช่ แล้วไปจับอวัยวะเพศของเขาด้วยอืมอย่าใจเย็นๆนะครับ ใจทำเรื่องจะเน่นี้ต้องควังกันก่อน อย่าแก้บอย่าโมโห ไหนมึงทำยังไงฮะ บอกให้หน่อยสิ คือปะนี่ครับ การทำเสน่ห์นี่ นั่นตาตันตาวันใดครับ พระเมปินทุมาตันจูบไหม ก็จูบสิ เออตันจูบจูบ แล้วตันกอดไหม กอดสิ <laughs> งั้นล่ะ ฉันก็กอด แล้วตันคลำเคยไหมคลำสิ นั่นแหละ แล้วตันเอาไหมเอาสิ <laughs> นั่นแหละ มันนี่หม้อทำไว้ก่อน ก็เรียกว่าหม้อเบิกเรือกไว้ก่อน จานทำอะไรปุ่มต้องทำไว้หัน เข้าใจไหมครับโอ้ แล้วนี่ตามกันจงๆกับ ว่าถ้าสมมติท่านมีเพศสัมพันธ์กับพระนางปินทุปินทุมา จานจะเอาวันละกี่ทีอ่าช่วยเตียนนะ เงียบหน่อยแล้วเนี่ย จานเอาวันกี่ที <laughs> อย่ามาถามเลยว่าวันกี่ที เดี๋ยวเอากี่ทีมึงทำเหลือๆไว้ก่อนก็ได้ฮ่าได้กับได้แนมหน้า เรียบร้อยแล้วเมียกูกันนั้น ไอ้ว่าหลานนี่ตันไตโหน เออแต่แต่นั้นเปลี่ยนคนได้ไหมกับม่อมพอ เออถ้าถ้าถ้าเปลี่ยนคนได้ไหมไม่ได้ครับ ถ้าเอากับคนไหนก็ต้องเอาคนนั้นแล้วเปลี่ยนไม่ได้ครับ เปลี่ยนไม่ได้ แต่ไม่ตายวนบนกับเมียกูกัน มึงอดทนหน่อยสิวะ ช่วยเหลือกูเนี่ยมึงทำไม่ได้เหรอ ทำได้ แต่ว่าอาจได้ดูหายตายเร็วพอเออกา โตแก่นี่สันไม่บักนอนกาเออ อดทนหน่อยทำเพื่อกูนะ มาน้องมาหายตายวงแล้วกา มั่มพอกาแล้วเป็นเปลือกาอดทนเพื่อกูมาน้องมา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 ก้าวมาโอ้ฉันไม่รู้จักไอ้ห้ากินจริงไอ้ปุ้ยนี่ เออ อืม ไอ้จะไปไหนอืม เหลือเอ็นดูเมียไปไม่ได้ ก็บอกแล้วว่าให้หมอทำพิธีกันนั่นกัน เอาตัวทำไมผมตีแต่ครับทำไมตัวนึงกาวนึงก่อนกับนาตายตาไปเปียรักนั่นกว่า <laughs> หมอทำสำเร็จแล้วกูจะได้แม่ปินสุมามาเป็นเมีย <coughs> อืม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วหรือหมอ ครับเรียบร้อยแล้ว เอาแล้วผู้ช่วยหมอนัวยกขึ้นไม่รอดอยู่นู้นพ่อ น้ำตาลจำนัดเลยแก เออ ไม่เอาเวลานี้เอาเวลาน้อย นะ นี่ได้น้ำมันเรียบร้อยแล้วเราจะต้องเดินทางพาแม่ปินจุมา พาไปให้แม่ปินจุมาในเวียงในวัง แล้วกูพาไปทาไม่ได้หรือไม่ได้ตรงไอ้หมอทำ แต่ว่าการทำนี้ ผมจะใช้วิธีผ้าชิ้น ล็อกจิตวิญญาณของแม่นางไปออกจากห้อง ทำยังไง ถ้าสมมติว่าผมก้าวไปปั๊บเนี่ยผม ท่าน้ำมันนี้ ในจิตใจก็แม่ปินจุมาจะรักแต่ใต้เท้า พอรักแต่ใต้เท้าถึงผมก็จะพาวิญญาณชิ้นออกไป ให้เดินรอบเมืองเพื่อที่จะให้นั่ง ได้ไม่ไปไหนได้โยนานๆว่านะ โอ้อย่างนั้นเลยนั่นไงแต่ก็อย่างเดียวว่าอย่ามีใครทักขึ้น ใครทักไม่ได้ พอผมจะจูงชินออกจากห้องแม่ปินจุมา แต่ว่าคนข้างนอกจะเห็นว่าเป็นผมเดินจูงนางปินจุมาไปแต่จริงๆผมจูงพี่ชินหรอก ผมไม่ได้จูงแม่ปินจุมาไปย่าใครทัก แต่ตาตาคนกุบทักขึ้นมาจากคนแล้วก็ไม่ความหวาน พี่อันมันจะเล่นไปก้าวแม่ปินจุมาแล้วทีนี้พิธีการจะไม่สำเร็จอ๋อได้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  ถ้าอย่างนั้นเนี่ยกูจะทำตามที่มึงพูดเออครับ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  เอ้าจัดการให้ปราบ ถ้าเห็นแม่ปินจุมาเดิน มาต่อหน้าพวกนี้นะ อย่าให้ใครมาทักท้วงเด็ดขาดถ้าใครทักท้วงกูจะประหารชีวิต <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อยได้เต่ากระตาปนันเตรียมตัวพบแม่ปินจุมาเดี๋ยวผมปากีพึ่งนี้ไปท่าและรับรองได้เป็นเมียตอนนี้ <laughs> ขอบใจนะครับ ลาก่อนกับไม่ต้อง จักรู้จักง่ากินจะลาได้ปรีดนี้ เออเตรียมตัวได้เมียเติ้นไปแล้วเราโอ้เดี๋ยวเราตั้งหน้าโบตึงกับเติ้นนี่ไอ้ไก่ไกลนะอย่าไอ้ไก่ทักนะได้ได้ได้เออเออครับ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  จะอยากลงจะอยากยงทรงสั่งไว้เด็ดขาด จนประชาราษฎร์ก็รู้เรื่องทั้งเมืองใหญ่ ห้ามทักท้วงว่าหม้อพาผู้ใดใคร ก้าวใจกันทั่วหน้าเวลานี้ แต่ปินสุมานั่งคอยท่าเวลาตาย โอ้ยพระนาง ปินสุมานางคอยตาเวลาตาย ชีพมาลายนางต้องรักเสียแล้วนายสักสี ด้วยความรักความห่วงมาสาวสวงฤดี ในตอนนี้อยากชีพตายมาลายจง เออวัดดีครับ ครับจะไหว้บังคมไปแล้ว อยากปราบโลกันให้เข้ามาอีกใช่ไหมคะอ๋อมา นี่ผมนี่ ผมไหนอะ ผมแก้วเนี่ย แก้วไหนไม่รู้จัก นี่แม่ปินสุมาไหมครับ ใช่ค่ะฉันชื่อปินสุมา เป็นราชินีขององค์พระราพระราชาไปนุทินไหมครับ ใช่ค่ะ ฉันเป็นเมียขององค์พระราชาไปนุทิน ปังก็แล้วต้องเออ ไอ้ต้องปังก็แล้ว จริงเหรอ ใช่แล้วนี่แม่ของเรา นี่แม่ของเราแม่เออ นี่ลูกแก้วนี่แม่ ลูกแก้ว และคนข้างหลังนี่ลูกทองนี่แม่ <laughs> เสียงหวานกันทันทีเอ้ลูกต้องแม่เออ ลูกต้องอยากกินนมกินนมกูตบรัดไป เอ๊ะ มาแม่เป็นจุมาแม่ของเรานี่ลูกแก้วเกิดจากเปลือกแก้วนี่ก็แม่ เกิดจากเปลือกของแม่นั่นแหละแม่ โอ้ แก้วมณีนี่เกิดเป็นคนแล้วเป็นคนแล้วส่วนเนื้อนี่เป็นหนองตีไหนยงเลยแม่ นั่นแม่นะ นั่นเลยแม่ นี่หม้อเราตั้งเป็นนี่คือโลกของแม่นะแม่นะนะแม่กาปอนะแม่นะปอนะแม่นะปอนะแม่นะแม่ไม้นะ มันโดนราที่ต้นได้ปืน นะ นี่เรามารับแม่กับเวียงกับฟัง มารับได้ยังไงเมืองยักษ์เนี้ย มีทหารทั่วป้อมค่ายเลยเราจะออกไปก็ลำบากนะลูกนะลูกทอง ครับแม่ เจ็มเจ็ดแม่ไม่ต้องกลัวเจ็ดแม่ ไม่ต้องกลัวเลยพอตอนนี้ลูกแก้ว ได้ใจวิชาจุ้งแม่ไปตัวเดียวให้ยอดต้องตั้งดาโบ พอตั้งดาโบตึงยักษ์มันจะหนีออกจากเด็ดแม่ตั้งเพเลย ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ ที่เป็นปนันก็เพราะว่าผมไม่ออกไว้แล้วว่าผมป่าชิ้นไม่ใช่ป่าเจ็ดแม่ เจ็ดแม่ตามผมมาทางนี้ไม่ต้องกลัวต่อจะไอ้ต้องตั้งนาโบแต่ใจมึงไม่ตั้งกูหมดแรงแล้วอ่ะ ฉันก็ไอ้พี่นู้ไอ้ปันนี้แหละคิดตึงกูไอ้ปรีด เวลาไปได้ปันนูตึงไม่คิด เอ้ย นู่เพื่อนกูมาเร็วก้อยนั่งกับวิน เล่แต่กูกับมันเหมือนกันบอก เออเอาเตรียมตัว เดินตั้งตั้งหน้าโบไปเออตั้งหน้าโบไปไปเด็ดแม่ไปไปกับป้อมไปไป เด็ดแม่เริ่มก่อนแล้วเริ่มก่อนแล้ว หน้าโบ หน้าโบเดี๋ยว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 แป๊บเดียวครับ หยัดแม่ได้พ้นหน้าโมไอ้แก้ว หยัดแม่ยักวิ่งตั้งบ้านตั้งเมืองเร็ว หน้าโบ หน้าโบหน้าโบ ไปหน้าโมเตือนไปแล้วโมเปรตุ ไอ้โอนมึงโอ้ เรื่องนี้มันจูงมาแม่เป็นจูมาไม่กันเนี่ยวะ ได้เรื่องแล้วม่อมปอกับม่อมปอกับม่อมปอ ม่อมปอแป๊บโลกันครับม่อมปอม่อมปอทำไมอีกเลยครับ เลยวังนัวกับก็ป้ามานั่งปินจูมาออกไปแล้วนู้ไอ้เปรตอ๋อใจกูบอกแล้วอย่าตักท้วงกูเย็ดแม่ อืมโตกตีบเราลาวกูหลอบมึง เราพลทหารพาองค์ปินสุมา เราพลทหารพาองค์ปินสุมา ได้นี่นาบากพักมาจากเมืองยักษ์ศรี เราออกจากวังตั้งหน้าจรลีชวนกันนี้จากแคว้นดินแดนมัน เราชวนกันนี้จากแคว้น บัดนี้ดินแดนมัน ได้เวลาแกสำเร็จบนแล้วนะครับ เวลาตีสิบสองเลยลวงแล้ว นะ เดี๋ยวก็เชิญ โลกล้องพอสิ้นตะก้นนะครับ มาจุดเทียน